มงคลชีวิตข้อที่1การไม่คบคนพาล ลักษณะของคนพาลนั้นท่านว่ามีอยู่3ประการด้วยกันนั่นก็คือ 1. คิดชั่ว คือการมีจิตที่คิดอยากได้ในทางทุจริตมีความพยาบาทและมิจฉาทิฏฐิ คือเห็นผิดเป็นชอบ 2. พูดชั่ว คือคำพูดที่ประกอบไปด้วยวจีทุจริตอย่างเช่นพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบหรือพูดเพ้อเจ้อ 3. ทำชั่ว คือทำอะไรที่ประกอบด้วยกายทุจริตอย่างเช่นการฆ่าสัตว์ลักขโมยฉ้อโกงหรือฉุดคร่าอนาจารประพฤติผิดในกามเป็นต้นครับ ส่วนรูปแบบของคนพาลนั้นท่านว่ามีข้อควรสังเกตดังต่อไปนี้ 1. ชอบแนะนำไปในทางที่ผิด หรือแนะนำในสิ่งที่ไม่ควรแนะนำอย่างเช่นแนะนำให้เราไปเล่นการพนัน ให้เราไปลักขโมยไปเสพยา หรือชวนเราไปฉุดคร่าอนาจารเป็นต้น ท่านว่าสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นพาล 2. ชอบทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ อย่างเช่นไม่ทำงานตามหน้าที่ของตนเองให้เรียบร้อยแต่กลับไปก้าวก่ายหรือยุ่งกับหน้าที่การงานของคนอื่น หรือชอบไปจับผิดเพื่อนร่วมงานชอบแกล้งยุยงหรือนินทาว่าร้ายคนอื่นเป็นต้น 3. ชอบทำผิดโดยเห็นสิ่งผิดเป็นของดีอย่างเช่นเห็นว่าการสูบยาเป็นเรื่องเท่หรือเห็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนโง่ หรือชอบรับสินบนทุจริตในหน้าที่การงานหรือช่วยพวกพ้องให้พ้นจากความผิดเป็นต้น 4. จะโกรธเคืองเมื่อมีคนพูดตักเตือน อย่างเช่นเตือนเรื่องการเที่ยวเตร่ เตือนเรื่องการดื่มเหล้าการกลับบ้านดึกหรือเตือนเรื่องการคบเพื่อนเป็นต้น ท่านว่าคนเหล่านี้จะรู้สึกโกรธเมื่อได้รับการตักเตือน และก็จะไม่รับฟัง 5. ไม่มีระเบียบวินัย อย่างเช่นไม่ชอบเข้าคิวตามลำดับก่อนหลัง หรือชอบแซงคิวอย่างหน้าด้านๆ หรือชอบทิ้งขยะลงคลอง ลงข้างทาง หรือไม่เคารพกฎหมายของบ้านเมืองเป็นต้นครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ที่ให้คติธรรม และข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ